สวัสดีครับโกป๊อกแมนครับโกป๊อกแมนมาถึงจุดจอดรถนะครับ เออของจุดจอดรถที่เราจะเดินไปดูจุดชมวิว ผาแดงหลวงนะครับ หลังจากนี้เราจะเดินเท้าไปอีกประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ หนึ่งกิโลเมตรกับอีกสามร้อยเมตร ต้องเดินแล้วนะครับ หลังจากนี้ จริงๆแล้ววันนี้เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ตอนเย็นตอนนี้ก็สี่โมงพระอาทิตย์ตกประมาณหกโมงเดี๋ยวนั่งรอกันที่ที่ผาจุดชมวิวนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีนัดกับผาแดงอีกเหมือนกันนะครับ ตอนเช้ามืดเราจะเดินทางมาที่นี่อีกครั้งนะครับ ออกจากจุดที่เรากางเต็นท์ตีสี่เพื่อมาถึงตรงนี้ให้ทันพระอาทิตย์ตอนเช้านะครับ ประมาณหกโมงเช้านะครับ ก็ดีครับตอนนี้มาวันนี้ตอนเย็นเราได้ survey เมื่อกี้ตอนทางเรียกว่าเส้นทางที่มาเนี่ยครับโอ้ก่อนที่จะมาถึงจุดจอดรถเนี่ยใกล้ๆตรงนี้เนี่ยครับเอ่อเจอหินนะฮะก็ต้องขับหลบเบี่ยงเหมือนกันนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร ซึ่งพรุ่งนี้ตอนเช้าก็มืดด้วยนะฮะเราจะได้รู้ว่าโซนนี้ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โอเคครับ ก็บริเวณรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นป่าโป่งแล้วนะครับนะฮะยัง ก็ยังมีต้นสนป่าปลายนะครับ